สวัสดีค่ะ มาพบกับ Good Food Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับขนมปั้นขริบไส้ถั่วพร้อมกับการคำนวณต้นทุนค่ะดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ
ไป
เราจะบอกต้นทุนไว้ท้ายคลิปนะคะ นำถั่วเขียวซีกล้างน้ำให้สะอาด สามถึงสี่ น้ำ ไปหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าโดยไม่ต้องปิดฝานะคะน้ำให้ท่วมถั่วประมาณ
เติม
สองเซนติเมตรค่ะ จะเห็นว่าถั่วสุกแล้วยังมีฟองอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆนำช้อนมาตักออกค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่เป็นผลเสียอะไร ถั่วเราต้องล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะทำให้เก็บได้นานค่ะ จากนั้นเราจะนำไปผัดในกระทะนะคะ ใส่แค่น้ำตาลกับน้ำมันเกลือนะคะเพื่อนๆ ไม่ใส่กะทิค่ะ ถ้ามีกะทินี่จะทำให้เสียเร็วนะคะ เราเน้นการเก็บได้นานค่ะ เราจะผัดถั่วจนกว่าถั่วจะแห้งและหมาดนะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการกวนถั่วนะคะ สำหรับการกวนไส้ถั่วเราจะกวนไส้ถั่วตลอดเวลานะคะ ถ้าเกิดไม่กวนตลอดเวลาจะทำให้ถั่วไหม้ติดกระทะเกิดกลิ่นไหม้ได้นะคะ ทำให้ไม่สะดวกใจในการรับประทานค่ะ ถั่วที่กวนจนแห้งแล้วจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ติดกระทะค่ะ จากนั้นปิดแก๊สตักใส่ชามพักไว้ให้เย็น เราถึงจะนำไปปั้นเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ค่ะ เมื่อถั่วเย็นแล้วค่ะ เราจะมาปั้นไส้ถั่วกันนะคะ เตรียมไส้ถั่วเสร็จเรียบร้อย เราจะไปผสมแป้งกันนะคะ ส่วนผสมของแป้งก็จะมีแป้งน้ำเย็นจัดนะคะ น้ำตาล น้ำมัน เกลือค่ะ ส่วนผสมอัตราส่วนจะอยู่ใต้คลิปนะคะ เทน้ำเย็นใส่ชามที่เตรียมไว้ ตามด้วยน้ำตาลและเกลือ จากนั้นเราจะคนน้ำตาลและเกลือให้ละลายน้ำก่อนนะคะ ถึงตามด้วยน้ำมัน น้ำมันเราจะใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลือง หรือไม่ก็น้ำมันรำข้าวนะคะ ไม่ใช้น้ำมันปาล์มค่ะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราหาซื้อได้เลยค่ะ จากนั้นก็นวดแป้งให้เข้ากับน้ำและน้ำมันค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ เมื่อนวดแป้งเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ ให้แบ่งแป้งเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ที่เราแบ่งแบบนี้ก็เพราะว่าจะได้ง่ายในการหยิบออกมาปั้นทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ เราจะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดปั้นเลยจะทำให้ปั้นยากนะคะ เราต้องพักไว้ก่อนค่ะ ในขั้นตอนในการปั้นนะคะ ก็เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ แบ่งแป้งเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ปั้นขริบตามคลิปจากประสบการณ์ที่ทำปั้นขริบมานะคะ ถ้าเกิดปั้นแล้วผึ่งลมให้แห้งเกินไปนะคะ จะเวลาทอดจะทำให้ขนมแตกค่ะ แต่ว่าถ้าปั้นเสร็จเร็วๆนำไปทอดโดยที่แป้งไม่แห้งมากนะคะ จะทำให้ขนมไม่แตกนะคะ ถ้าใครมีลูกมีหลานมีพ่อแม่พี่น้องก็มาช่วยกันปั้นได้นะคะ จะทำให้เสร็จเร็วขึ้นค่ะ แต่ถ้าปั้นคนเดียว เวลาปั้นเสร็จแต่ละถาดก็นำพลาสติกใสคลุมใส่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วค่อยทอดก็ได้ค่ะ แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ ไปทอดขนมกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ ตั้งน้ำมันด้วยไฟกลางนะคะ เพื่อนๆ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลาง ตั้งน้ำมันให้ร้อน ทดสอบโดยการหย่อนขนมลงไปสักหนึ่งตัว ถ้าเดือดแบบนี้ก็นำขนมทยอยลงไปเลยค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ เมื่อขนมลงไปแล้วให้ค่อยๆใช้ตะหลิวช้อนขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าทำแรงจะทำให้แป้งแตกนะคะ รอสักพักให้ขนมเซ็ตตัวประมาณนี้ถึงจะคนแรงได้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็คนเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้สีขนมสม่ำเสมอใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ขนมก็จะสุกพอดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะเคลือบน้ำตาลให้ดูด้วยนะ เราจะใช้น้ำเชื่อมประมาณ หนึ่ง ทัพพีเทลงไปในขนมที่กำลังทอดเลยนะคะ ขนมก็จะฟูประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่กระเด็นนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันต่อประมาณ สอง นาที ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปั้นขริบเคลือบน้ำตาลไส้ถั่วจากนั้นก็ตักพักไว้ให้เย็นถึงจะนำไปบรรจุในถุงดังรูปนะคะ หรือเพื่อนๆมีกล่องก็ใช้กล่องได้ค่ะ ไปดูต้นทุนกันเลยค่ะ ต้นทุนส่วนผสมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท บวกลบไม่เกิน สิบ บาทนะคะ แล้วแต่ราคาของของแต่ละพื้นที่นะคะ ค่ะ แป้ง หนึ่ง กิโลกรัมจะทำได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ถุงนะคะ ขายถุงละ สิบ บาท จะได้ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท ก็ได้กำไรอยู่นะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะขายตามแต่ละพื้นที่ได้เลยนะคะ กำหนดตั้งราคาเองได้เลยค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ